สวัสดีค่ะแม่เอ็ม
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้รอบ prelim แล้วเป็นยังไงบ้างลูกสาวของแม่เอ็ม
โอ้เต็มที่มากเมื่อคืนก็ แอบใส่ชุดราตรีไปแล้วที่แบบว่าเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่น เพราะฉะนั้นเก็บเสียงไว้กรี๊ดเลย
เติมชุดเหรอคะแม่เอ็ม เติมชุดอีกเหรอแม่เอ็ม
เติมเราเป็นนางเติมแต่ไม่หยุดนะคะ
แรงมาก
เจอเลยวันนี้
วันนี้เราจะได้เห็นอะไรจากวีนาบ้างแม่เอ็มค่ะ prelim เนี่ยแล้วมี signature walk ไหม
อุ๊ย ฉันจะบอกว่าทุกคนต้องกรี๊ดแน่เลย จริง ๆ กรี๊ดจนแบบไม่มีเสียงจะให้กรี๊ดอ่ะ
แม่เอาดีๆเดินยังไงเดินมาตรงๆแล้วก็เดินกลับอย่างเงี้ยเหรอ
เดินมาตรงๆแล้วก็เดินกลับใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่หมุนไม่หยุดไม่โพส
ไม่หมุนไม่หยุดไม่โพสเพราะว่าแบบ ก็เบาๆจอยๆเดินแบบให้กระเทยกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออดีไหม
อ่า เรารอบ speech อะแม่เอ็ม
สาธุเอาละกันนะคะทุกคน <laughs> ก็เต็มที่เพราะว่าน้องฝึกซ้อมแล้วนะคะ ก็เอาใจช่วยภาวนาให้น้องนะคะ ทุกคนต้อง ช่วยกันสวดมนต์ภาวนานะคะ ให้น้องมีสติให้มากที่สุด แม่ก็เช่นกันนะคะ อยู่หลังเวทีก็จะแบบภาวนาแบบสาธุสาธุสาธุเลยจริง
จะมีหวีเปียกไหมแม่
ๆ มีเพียงให้มันจบที่ปี20เถอะเนาะ
<laughs>
โอ้แต่วันนี้แค่นี้เลยบอกเลย
เออเออ
เออเจอแน่ ทุกคน